กุศลแชนแนลพากินเที่ยวอเมริกานำเสนอ เตาปิ้งย่างสนาม ซึ่งติดตั้งอยู่ตามสวนสาธารณะทั่วไป ตลอดจนหลังบ้านของอเมริกา แบบเตาเดี่ยว แบบเตาคู่ อันนี้นะฮะเป็นแบบเตาคู่สำหรับเตานี้ก็จะเน้นตรงที่ว่าสามารถปรับระดับของตะแกรงขึ้นลงได้นะฮะสังเกตดูให้ดีนะครับ มีเวลาแค่1 นาทีเท่านั้น สังเกตดูให้ดีนะสามารถปรับตะแกรงขึ้นลงนะครับ โอเค เป็นไอเดียที่ดีๆ จากอเมริกามาฝากกัน สามารถทำใช้ได้นะครับ ฝากไว้